สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บวันนี้อยู่กับพวกเรานะครับ
บ
เป็นเรื่องเป็นราว by
เป็นรูปเป็นร่างครับผม
เฮ้ยวันนี้อยู่ ถ้าสังเกตไปว่าสตูเราแม่งไม่ได้อยู่ที่เดิม เราเปลี่ยนสตูมาที่นี่แล้วนะฮะ
เราย้าย
เดี๋ยวจะถ่ายทำที่นี่ตอนถาวรแล้ว
อ่าโอเคคือเราจะย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเตรียมที่นอนแล้วตรงนี้
ไม่มีบ้านอยู่กันแล้วตอนนี้
เปล่า คือวันนี้ได้รับเชิญมาจากเมเจอร์ซีนีเพล็กนะครับ เอาปลาอยู่ไหนวะเนี่ยไป popcorn and drink เฉยเลย
ไม่เจออยู่นะ
เออคือมีพี่คนนึงที่เขาทำ
อ่ะ
YouTube ดังมากเลย แล้วเขาก็ชวนพวกเรามาบอกว่าเออเนี่ยมีหนังฟรีอยากดูไหม ก็เลยต้องขอขอบคุณนะครับ ทั้งเมเจอร์ซีนีเพล็กและก็คุณพี่สตังค์นะครับพี่ครับ เชิญขอเชิญเข้าครับครับ
สวัสดีครับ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 
ขอขอขอฝาก channel หน่อยครับพี่ชื่อ channel อะไรฮะ
อ๋อ Channel Satang Media นะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการเงิน
อ่า
เราชนะบัตรคนจนคนละครึ่ง
อ๋อ
มีครบที่ช่องนี้ฮะ
เป็นเหมือนข่าวใช่ไหมพี่
อ่า
ถูกต้องเป็นเกี่ยวกับข่าวแล้วก็สิทธิสวัสดิการของคนไทยครับ อืม
อ๋อโอเค
ข่าวนี่ที่ไว้ใช้กินใช่ไหมครับผม
ถูกต้องครับข่าวอร่อยมากครับไม่ใช่นะ
พี่เขาไม่ใช่สายโจ๊กหรอมึง
อดไม่ได้
พี่เป็นสายข้าวต้ม
อ๋อเอาได้ได้ได้
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
โอเคอันนี้อันนี้เป็นช่องหรือว่าเป็นเพจอะไรครับ
โอเค อ่าของพวกเราเป็นเพจเป็นรูปเป็นร่างครับพี่ แต่ว่าเราเราจะมีทั้งทาง
เป็นรูปเป็นร่าง
Facebook แล้วก็ YouTube เพื่อให้ได้
อืม
อ่า
ติดตามคนข้างไหนถนัดถนัดแบบไหนก็ตามสบาย
พี่ พี่สัญญาว่าหลังจากจบคลิปนี้พี่จะติดตามครับ
เฮ้ย เอ้าทำไมพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ติดตามตอนนี้เลยหยิบมือถือขึ้น
มือถือพี่
พี่รออะไรพี่รออะไร
วันนี้เราจะทำอะไรกันต่อ
ก็เดี๋ยวเราได้รับเชิญมาดูหนังเรื่อง
เรื่องผีเล่าครับ
เรื่องผีเล่าโดยค่าย
อ่า
M สามสิบเก้า นะครับ
ถูกต้องถ้าได้ยินค่านี้เนี่ยปกติเราจะรู้จักแต่แนว romantic comedy ตอนนี้เขาฉีกแหวกแนวมาเป็นหนังผีบ้างเราก็ดูกันว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะแบ่งแยกเป็นสามตอน คือถ้าใครจิตอ่อนๆเนี่ย
ครับผม
ดูไม่ไหวสักตอนก็ออกไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมาดูตอนต่อไปได้
อ๋อ
คือเขาแยกไว้ให้แล้ว
ถูกต้องนะ
อ๋อ มีมีเบรกให้ไปเข้าห้องน้ำ
มีเบรกให้ครับ ก็เท็กซ์ไลน์บอกเพื่อนว่าเมื่อเสร็จหรือยังว่าตอนที่สองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้ามาต่อ
อ๋อ ไม่ไหวแล้ว ก็ได้ได้ได้ข่าวว่าเรื่องนี้นำแสดงโดยพี่เป้อารักษ์
อืม อืม
ปราง แล้วก
ครับ
็
หมากปริญ
หมากปริน โอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ๆมาทั้งนั้นเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงนะครับ
โอเค เชิญคุณผู้ชมไปดูได้เลยครับ
นี่ใช่ไหมเรื่องผีเล่า อ่าสุดยอดเลย
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วคนนี้ก็คือหมากปริญที่เรารู้จักกันดี
หมากปรินนะฮะ อันนี้ก็เป้อารักษ์นะฮะโอ้เป้เขาเปลี่ยนไปอะเนี่ย
อ่าครับผมแล้วก็ อืมดูหนุ่มเนาะดูหนุ่ม
กูว่าเราจะไม่ได้รับเชิญมาดูเรื่องอะไรแล้วนะเนี่ย
นี่คือรายการแรก
น่าจะเรื่องสุดท้ายแล้ว
และสุดท้าย
เรื่องแรกเลยเรื่องสุดท้าย
โอเค
โอ้ย โอ้ยจบแล้ว
ก็โอเค
อืมก็
เรื่องเรื่องผีเล่านะครับผม
เรื่องผีเล่าจบแล้ว
อันนี้ก็ความรู้สึกหลังจากหลังจากที่เราดูกัน ก็คือเป็นหนังผีที่มีสามตอน
อ่ามันก็นี่ไงตัวเอกของแต่ละตอนเนี่ยนะฮะก็
อ่าอย่างที่ อ่าใช่
จะให้ ความประทับใจแรกหลังจากที่ออกมาจากโรงสดๆร้อนๆเลยก็คือโคตรแปลกใหม่
อ่าก็ก็
มันแปลกใหม่มาก
ต้องลองแล้วกันใช้คำว่าต้องลองทุกคน
<laughs> มันพูดมากไม่ได้เดี๋ยวมัน spoil อ่ะเราก็เราให้แต่ว่าความประทับใจของเราก็คือแปลกใหม่มาก
อ่าเออ
ก็ยังไงอย่าลืมนะครับกด กด <laughs> อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับเพจเมเจอร์เซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับ จะได้ดูกิจกรรมดีๆ ดูว่าหนังใหม่อะไรกำลังเข้ามานะครับสุดท้ายนี้ก็เป็นพระคุณอย่างมากเลยที่ได้ให้โอกาสเด็กน้อยๆ
อ่า
ตาดำๆได้มาดูหนังรอบสื่อมวลชน อันนี้ตื่นเต้นมากจริงๆนะไม่เคยมาดูหนังรอบสื่อมวลชนกับเขาเลยด้วย
เออจริงจริงไม่นี่เป็นครั้งแรกนี่เป็นครั้งแรก
เป็นแบบ เออเออก็ก็อย่างน้อยเสียงของเราก็มาถึงเขาแล้ว
ก็อย่าลืมนะครับผม เรื่องผีเล่าเมเจอร์ทุกสาขาอย่าลืมมาดูกันนะครับผมอย่า